รัฐมนตรีอ้วนที่ใดมีการประกาศกฎอัยการศึกคนที่ใหญ่ที่สุดคือผู้ประกาศกฎอัยการศึกและนำหน้ายกคุณเป็นนายกรักษาการมีสิทธิ์อะไรไปเจรจามันไม่มีสิทธิ์ถ้าคุณไม่ได้ยินเดี๋ยวโฆษกกองทัพบกบอกว่าอยากเจรจาก็เจรจาไปทหารมีหน้าที่รักษาประชาชนรักษาอธิปไตยรักษาแผ่นดินไอ้พวกนี้มันโง่ไม่สำนึกด้วยนะขนาดนายทักษิณไปเห็นไหมล่ะเห็นสุภาพสตรีเมืองอุบลจะเอาน้ำร้อนสาดเอาหน้าเป็นไก่ต้มทำที่ไปแจกเงินเอาไปคนละพันคนละพันต่อหน้านักข่าวสุดท้ายว่าเฮ้ยเธอเอาไปนะ300,000เอาไปแบ่งให้พวกเราคำว่าพวกเราไม่ได้เป็นว่าพวกเสื้อเหลืองนะเสื้อแดงวันนี้ก็จะไปพูดนะครับเสื้อแดงมันก็คือเสื้อแดงนั่นแหละเสื้อเหลืองก็คือพวกเรานี่แหละใครจะทำไมสงครามสีไม่มีจบเพราะอะไรก็เสื้อแดงมันโง่แต่ถ้าเป็นควายเขาไม่ไถนาหรอกไปทำลูกชิ้นหมดแล้วและผมถามว่าคุณทักษิณคุณทำแบบนั้นน่ะไปร้องเพลงพาหัวคะแนนไปร้องเพลงในศูนย์อพยพให้พาคุณทำพอทำเสร็จปุ๊บเชื่อผมไหมเลขาวุ้นเซนมันจ้องตลอดมันก๊อปหมดแล้วว่าทักษิณไปร้องเพลงอยู่ตรงไหนในศูนย์อพยพไหนอยากจะบอกว่ามันล็อกเป้ายิงเมื่อไหร่ก็ได้ตายไม่รู้เลยว่าไอ้คนอย่างไอ้ฮุนเซนน่ะมันไม่มีจรรยาบรรณสำนึกมันไม่ได้มีความเป็นคนมันเลวร้ายยิ่งกว่าสัตว์เดรัจฉานไอ้ทักษิณทำทีไปเอ้ยไปร้องเพลง Happy Birthday Birthday ในศูนย์อพยพนี่เป็นมันจบมาด็อกเตอร์ภาษาอะไรแบบนี้ด็อกเตอร์ปัญญาอ่อนบ้าๆทำทีเป็นแจกเงินรวยนะถ้าคุณจะบริจาคให้ศูนย์อพยพก็บริจาคมาที่ใช่ไหมล่ะอย่างทักษิณบริจาคไปเลย83 ล้านเศษคนก็จะตบมือให้อันนี้ไปแจกเฉพาะหัวคะแนนตัวเองเลวพฤติกรรมที่เลวมากแย่มากเป็นการแบ่งแยกประชาชนด้วยใช่ไหมพี่น้องว่าคุณนี่แหละแบ่งแยกประชาชนเขากำลังจะลืมเสื้อแดงเพราะไอ้บ้าทักษิณโผล่มาเสื้อแดงเกิดอีกแล้ว